เอาละตัดลัดคอ ย่อเรื่องให้ท่านการตัดนิทานให้ท่านใจ จาละไหนให้เห็นจาง ท่านผู้ฟังเปิ้นรอทาน เน จับปากกามาเขียนจำ สำนวนคำตามหน้าที่ พี่น้องเอ๋ยจันทองเพชรพ่อกวีตีสำนวนฝากไว้ บ่รอ ลังขันเลียงมือ นา ซื้อสุนทรนักเทศเฟื่องผู้เขียนเรื่องกาพาทีตอนมาตากุณทาลีบาละใหญ่มาจะเลื่อนได้ ลา อยู่ต่อมาก็เลยไข่ ลูกพร้อมเดืองลูกที่สาน พี่น้องเอ๋ยได้รับความทรมานเสือว่าเจ็บกันป่วยไข้ผู้ใดพอจังสิเห็น นา บ่มีไผสิเลีกเว้นการเกิดแก่ดอกเจ็บตายยามเพิ่นเจ็บโลดคือตัวสิบ่เป็นคันน้ำบานเน ยามตัวเป็นคือเศร้าบ้านสิบ่เป็นซ้ำพ่อไง โอ้ยถึกผู้ใดจังสิพอโอ้ยน้ำ ไก่ขันพอพาน นา ลูกสงสารว่าบุญมีสุขทุกข์อยู่ปนเป ลาไข่ดังเรือกลางทะเล ตึกกระแสว่าลมคืน โอ้ยไผ่บ่เบิ่นนี่มมมากันเป็นดอกเข็นป่วยหอดยามสวยโศกบ่สวยกะตายจ้อยแม่นเจ็บจมเนี่ย มุมจากตายไปบ่ได้ บ่ว่าแต่แม่นไปไผอันโลกไผหลายชนิดนับขณะบ่จากหวนเนี่ย โลกปวดหู โลกเจ็บท้อง พองพี่น้องพองไข่ปาน พี่น้องเอ้ยโอ้ยลูกเจ็บแข้งลูกเจ็บขา ทั้งปวดหัวและมืดหน้าพองตามัวว่ามืดมุ น นี่ บ่สนาแต่สิคนไหลชนิดของโลคา อาโลคายาปาลามาลาภาเพิ่นว่ามาดอกสอนไว้ ลาไผบ่มีลูกต้องเบียดเบียนไก่ทำลายธาตุถือเป็นลาภอย่างเยิ่งโปรดจริงแท้ดอกแน่นอน นา ยามเจ็บป่วยญาติพี่น้องเพิ่นกะนั้นเดือดร้อนดอกมวลมิตรกะหิหุ่นไผกะสาละวุ่นเจกันยากนำบ่มีแล้ว ลา กรรมของคุณทานี้แล้ว นา โลกพร้อมเหลืองลูกดีสาน พี่น้องเอ้ยอันกำลังหวังสาความกำลังสินุ่มแน่นบ่เป็นนาสิป่วยพร้อมนี่ นับมือตอมนับมือหอมแห้งความใจแห้งง่อยเหงาเบากะเสียงเบาเบาได้เศร้าล้มระบมเนื้อ นี่ย่านลาย เด ย่านได้คืนกันเมื่อบ้าน คือเขาจานั้นบอกเรา เวเดนย่านได้คืนเมื่อบ้านเก่าตายจากพ่อแม่คอยลดใจน้อย จอยมาโน โอ้ยลดใจน้อย จอย มาโน มา น้อย โอ้ยโอ้ยนางโอ้ยนอน นอน